สมองกับหัวใจใครคือ number one เจ้าสมองจอมใช้เหตุผล และเจ้าหัวใจผู้ใช้ความรู้สึกนำพา ทั้งสองไม่ค่อยถูกกัน เพราะชอบทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ
แกต้องเชื่อฉัน การใช้เหตุและผลเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
เจ้าสมองพูด
ไม่สิ เราต้องเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง
เจ้าหัวใจโต้แย้ง การทะเลาะกันของทั้งคู่ทำให้เจ้าของร่างรู้สึกสับสน
ฉันควรใช้สมองหรือหัวใจดีนะ
หญิงสาวเจ้าของร่างอยู่ท่ามกลางสมองและหัวใจ แต่ในที่สุดสมองและหัวใจก็ตกลงกันได้ ว่าไม่จำเป็นต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะทั้งสองควรใช้คู่กัน หญิงสาวยืนมองโทรศัพท์ เธอตัดสินใจจะใช้สมองหรือหัวใจกันนะ แล้วคุณล่ะอยากจะใช้สมองหรือหัวใจมากกว่ากัน หรือจะใช้ทั้งสองอย่างร่วมกัน ใช้หัวใจนำพาแต่ก็รักอย่างมีสติ